สมุทรสงครามงามเมืองเรื่องลือชา
จังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามเทศบาลเมืองสมุทรสงครามและชาวจังหวัดสมุทรสงครามกำหนดจัดพิธีบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมืองสมุทรสงครามและฉลอง 120 ปีจังหวัดสมุทรสงครามในวันที่ 22 เมษายน 2564 และมีงานสมโภชถึงวันที่ 24 เมษายน 2564 ขอเชิญสุภาพสตรีจำนวน 1,500 คน สมัครเข้าร่วมรำสมโภชศาลหลักเมืองและฉลองครบรอบ 120 ปีจังหวัดสมุทรสงครามมาร่วมการสมโภชสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ในวันที่ 22 เมษายน 2564 ด้วยการรวมใจรำถวายสักการะบวงสรวงศาลหลักเมืองสมุทรสงครามให้เกิดความเป็นสิริมงคลรวมทั้งแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสร้างเมืองสมุทรสงคราม คุณสมบัติผู้สมัครสุภาพสตรีไม่จำกัดอายุ การแต่งกายเสื้อลูกไม้สีขาวโจงกระเบนสีน้ำเงินโดยผู้รำต้องจัดหามาเองส่วนโจงกระเบนหากประสงค์จะให้ทางจังหวัดจัดให้ขอให้แจ้งความประสงค์ได้ในใบสมัครผู้สนใจสมัครได้ที่ที่ว่าการอำเภอทั้ง3แห่งที่ท่านมีภูมิลำเนาส่วนประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามสมัครได้ที่เทศบาลเมืองสมุทรสงครามหน่วยงานกลุ่มองค์กรระดับจังหวัดสมัครได้ที่ห้องโถงชั้น1ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามหลังเก่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามโทรศัพท์หมายเลข 034-718-138 ในวันและเวลาราชการ และสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและท่ารำได้ที่เว็บเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงครามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามและที่ว่าการอำเภอทั้ง3แห่งอย่าลืม 22 เมษายนนี้สตรีชาวจังหวัดสมุทรสงคราม 1,500 ท่านมาร่วมกันสมโภชสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่กันนะคะ
าวแฉลม หนุ่มแกล่งกล้าวสมเป็นชาวทะเล